ผลการดำเนินการขับเคลื่อนการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน Thai People Map and Analytics Platform หรือว่า TPMAP TPMAP เป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 สำหรับข้อมูล TPMAP สามารถนำมาช่วยแก้ปัญหาความยากจน ได้โดยสามารถมาช่วยในการระบุปัญหาที่เกี่ยวกับความยากจน โดยสามารถตอบได้ทั้งหมด 3 ข้อ นั่นคือคนจนอยู่ที่ไหน คนจนมีปัญหาอะไร และจะพ้นจากความจนได้อย่างไร สำหรับข้อมูล TPMAP จะใช้ข้อมูลจปฐหรือว่าข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐาน มาช่วยในการคำนวณตัวชี้วัด ดัชนีความยากจน หรือว่า MPI โดยแบ่งได้ออกมาทั้งหมด 5 มิติ แบ่งออกเป็นมิติสุขภาพ มิติด้านความเป็นอยู่ มิติด้านการศึกษา มิติด้านรายได้ และมิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ ในแต่ละมิติก็จะแบ่งออกเป็นตามตัวชี้วัดของตัวเอง จังหวัดตาก มีเป้าหมาย TPMAP ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 อยู่ทั้งสิ้น 3,941 ปัญหา ในพื้นที่อำเภอเมืองตาก มีเป้าหมาย TPMAP ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 อยู่ที่ 193 ครัวเรือน 207 ปัญหา เทียบจากสภาพปัญหา 100% อำเภอเมืองตาก มีสภาพปัญหา TPMAP อยู่ทั้งสิ้นร้อยละ 5.25% คิดเป็นอันดับ 4 ของจังหวัดตาก โดยสามารถจำแนก 207 ปัญหา ในเขตพื้นที่ 10 ตำบล 1 เขตเทศบาล ออกเป็นทั้งหมด 5 มิติ มิติด้านการศึกษา ค้นพบจำนวน 14 ปัญหา มีหน่วยงานหลักในการดูแลนั่นคือศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับอำเภอ มิติที่ 2 มิติด้านความเป็นอยู่ มีทั้งหมด 31 ปัญหา เจ้าภาพหลักในการดูแลนั่นคือเทศบาลและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ มิติที่ 3 มิติด้านรายได้ ทั้งสิ้น 145 ปัญหา เจ้าภาพหลักในการช่วยเหลือนั่นคือ หน่วยงานในสังกัดกรมการพัฒนาชุมชน มิติที่ 4 มิติด้านสุขภาพ ค้นพบจำนวน 17 ปัญหา มีหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เป็นเจ้าภาพหลักในการช่วยเหลือ และมิติที่ 5 มิติด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ ในส่วนของอำเภอเมืองตาก ยังไม่มีผู้ตกเกณฑ์ตามตัวชี้วัด อำเภอเมืองตาก นำโดยนายสมพงษ์ ฟุ้งทวีวงศ์ ได้มีการบูรณาการร่วมงานกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน ในการขับเคลื่อนงานการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ครบทั้งสิ้น 207 ปัญหา เทียบเป็น 100% และได้มีการรายงานในระบบทั้งการสร้างกล่องปัญหา และการสร้างกล่องช่วยเหลือในแต่ละสภาพปัญหาครบถ้วน ขอบคุณค่ะ